เดรัจฉานฟีล์มสองพันยี่สิบ เต็มใจเสนอ จากตรงนี้เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อครับพี่น้องครับ จะออกเดินทางจากเขื่อน มุ่งตรงไปเที่ยวร้านขายเกลือกันบ้างครับพี่น้อง ร้านขายเกลือแถวนี้มีหลายร้านพี่น้องตั้งอยู่สองฝากทางนั่นแหละครับถ้าพี่น้องมาทางท่าใหม่นะครับ ต้องมาทางหมู่บ้านป่าแดงนะครับพี่น้อง ถ้ามาหมู่บ้านป่าแดงไม่ถูกก็ถามคนแถวท่าใหม่นะครับ เขาก็รู้ทั้งนั้นนะครับว่าหมู่บ้านป่าแดงไปทางไหนถามทางเขาเขาก็จะบอกพี่น้อง หมู่บ้านป่าแดงจะมีนาเกลือพี่น้องแถวนาเกลือแถวนี้สองฝากทางเขามีร้านขายเกลืออยู่หลายร้านครับพี่น้องครับ
โอ้ <laughs> รถคันนี้ ทำเสียเส้นทุกที อืม อืม ครับครับครับ อืมไก่ก็เยอะ หานก็เยอะ ข้ามให้เขาไปกันก่อน นี่มีขายบอล โอ้เป็นที่กำลังนิยมตอนเนี้ย ชิดซ้ายไปเรื่อยๆครับ ขายบอลก็มีร้านขายบอลก็มีนะครับท่านผู้ชม ร้านขายบอลก็มีนะครับท่านพี่น้อง จอดจอดจอดหน่อยจอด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 หน่อยจอดหน่อยจอดหน่อยโอ้ มาดูร้านขายเกลือเขาเนี่ยมาดูกิจการก็หน่อยมันลุงเหลืองมันเนี่ยมาถ่ายร้านขายเกลือหน่อยนะครับ เออแวะร้านขายเกลือหน่อยเร็วแวะร้านขายเกลือหน่อยเร็วจอดจอดก่อนเร็ว เออ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเร็วมา
มาถ่ายเกลือแล้วมาถ่าย
โอ้ขายถุงเท่าไหร่เนี่ย ขายถุงเท่าไหร่
มีสี่สิบยี่สิบห้าสิบหลายราคาจ้า
เออ หลายราคาขายดีไหมวันวันเนี่ย
พอได้ค่ะ
พอได้เนาะ
ก็ขายดีหน่อย
เขาที่ขายดีหน่อยเนาะโอ้ โอ้พาเด็กมาเที่ยวหน่อยเออ
มาถ่ายรูปเกลือแล้ว
เออ <laughs> เอาเอายืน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  ยืนยืนตรงลานก็หน่อยยืนตรงลานก็หน่อย เออยืนตรงลานป่าหน่อยเออ หันดีหันหันดีเอองี้หนูเข้าไปยืนหน่อยแล้วเออช่วยป่าเขาหน่อยลูก เข้าไปเร็วๆเข้าไปเข้าไปเงี้ยลูกไปเออเดี๋ยว โอ้โหเอาเอาเอาร้านมาเลยตอนนี้ <laughs> โอ้เจอร้านคนกันเองเนี่ย ที่บ้านมีเกลือไหมเนี่ย เออมีปะ เอาไปถุง
เกลือที่นี่ไม่แพงนะครับพี่น้องพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนแม่ค้ากันได้นะครับ
เออถุงนี้เนี่ยหยิบไปถุงหยิบไปถุงหยิบไปถุงเออหยิบไปถุงเออ โอ้ขอบใจนะโอ้ ไปต่อไปต่อเออ ได้มาแล้วหนึ่งถุงเนี่ยเกลือ <laughs> ร้านนู้นก็มีลูกขายด้วย เราจะดูไปเรื่อยนะครับพี่น้อง พี่น้องผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาซื้อกันนะครับ แถวนี้ก็เรียกนาเกลือเนี่ย เขาขายเกลือถุงเกลือนี่หลับมาขายพี่น้อง หลับมาจากสมุทรสาครนู่นแหละครับ นี่แม่กลอง แม่กลองนะเนาะแม่กลองสมุทรสาครก็จังหวัดเดียวกันนะที่เดียวกันนะ เอาเบาๆนะโชเฟอร์ เออเราถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อย ชะลอชะลอไป ชะลอไปเรื่อยๆเออชะลอชะลอ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมแวะมากันนะครับ ท่องเที่ยวผ่านมาก็ครับ ตรงนี้ก็มีเกลือนี่ พาพี่น้องมาดูร้านขายเกลือแล้วจ้าเราจะขี่รถไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ร้านนู้นก็มีนู่น นู่นก็ร้านขายเกลือ นู่นก็ร้านฟ้าร้านลุง โอ้โห ตรงนี้เล็กเกลือคาเฟ่พี่น้องเราเลี้ยวไปทางนู้น เลี้ยวขวาไปเรื่อยๆเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเราไม่แวะเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆไปดูร้านเกลือก่อนนี่ร้านนี้ร้านใหญ่ครับเกลือนี่พี่น้องเกลือลุงฟ้า เดี๋ยวไปจอดตรงนู้นไปจอดตรงนู้นจอดตรงร้านนู้นดูเกลือเขาหน่อย โอ้ เห็นไหมครับโอ้มาดูเกลือจันทร์พี่น้องบ้านผมก็มีเกลือจอดจอดตรงนี้จอดร้านนี้หน่อยนี่จอดร้านนี้หน่อยจอดร้านนี้หน่อยจอดร้านนี้หน่อยเออ โอ้โชเฟอร์จอดตะท้ายเลย เอ้ยมาเที่ยวร้านขายเกลือเขาหน่อยเนี่ย เออ ขายดีไหมร้านเนี่ย เป็นไรขายดีนะ เลยโอ้ เออลูกสาวไปไหนลูกสาวอ่ะ เอาเลยโอ้ มาขอถ่ายร้านขายเกลือหน่อย อืมอืมวันนี้พาหนูๆด้วยเนี่ย หนูๆนักท่องเที่ยวเข้ามา <laughs> เออ เหรอโอ้ร้านลุงฟ้าเกลือทะเล มีหมายเลขเบอร์โทรด้วยนะครับ เออ มีหมายเลขเบอร์โทรด้วย ใครสนใจผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็แวะซื้อได้ หรือจะโทรนี่ก็เอาไปส่งได้ใช่ไหม เหรอไกลๆเนาะไกลๆเราไม่ไป <laughs> ไกลเกินไปก็ไม่ไหวอีกอะ